สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทั่วโลกมาพบกับรายการสายใยไทยนะคะสายใยที่พร้อมจะเชื่อมใจคนไทยทั่วโลกไปด้วยกันผ่านทางการนำเสนอเรื่องราวข่าวสารต่างๆในมุมมองที่แตกต่างอย่างสร้างสรรค์ค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางไทยทีวี Global Network แห่งนี้นะคะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและออกอากาศอีกครั้งหนึ่งเวลา สองนาฬิกาห้านาทีตามเวลาประเทศไทยค่ะและวันนี้นะคะโอก็ยังคงอยู่ที่โรงแรมเดอะเลเจนด์จังหวัดสมุทรสงครามค่ะและแน่นอนนะคะอากาศเช้าๆสบายๆนะคะอากาศดีสดชื่นมากเลยค่ะอย่างนี้นะคะเราก็เหมาะแก่การที่จะได้ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายกันใช่ไหมคะเพื่อเป็นดีการดีต่อสุขภาพร่างกายของเราด้วยและแน่นอนค่ะวันนี้นะคะแขกรับเชิญจากแดนไกลของเราทั้งสองคนยังคงอยู่กับโอนะคะพบกับคุณนิกกี้และคุณฟังโก้เลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดียามเช้านะคะแหมเห็นเราแต่งตัวกันแบบนี้นะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณฟังโก้นะคะจะมาแนะนำวิธีการออกกำลังกายแบบ Yoga ใช่ไหมคะเพราะว่าคุณฟังโก้เนี่ยเป็นผู้ที่ได้ฝึกการเล่น Yoga มากว่า ยี่สิบ ปีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เราจะมีการมาแลกเปลี่ยนท่าทางการเล่น Yoga ทางอิตาลี
ใช่
แล้วก็แบบประเทศไทยกันด้วยนะคะและผู้ที่มาแนะนำในเรื่องของการเล่น Yoga แบบไทยๆไม่ใช่โอ้อย่างแน่นอนค่ะแต่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญท่านอื่นแต่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกันค่ะ และนี่ล่ะค่ะก็คือผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Yoga ที่โอบอกให้ฟังนะคะคุณหมอกิตติบุษปาวนิชหรือว่าคุณหมอใบไม้นั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้พาแขกจากต่างแดนมาสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
คุณนิกกี้คุณนิกกี้และก็คุณฟังโก้นะคะ
ฝรั่งเลยครับจะมาเล่น Yoga
เขาเลยบอกว่าเขาฝึก Yoga มาเป็นยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ right เนี่ย
Correct.
โอ้ครับ
Ten years.
Ten year.
อืม
Years, yeah.
ก็แต่ว่าวิธีการเล่น Yoga ทางอิตาลีของคุณฟังโก้อาจจะแตกต่างกับที่คุณหมอใบไม้เล่นก็อยากจะให้แบบว่ามาลองแลกเปลี่ยนกันดูนะคะเผื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ลองเอาไป
ครับครับ
ดัดแปลงประยุกต์เพื่อที่จะออกกำลังดูแลสุขภาพ
ครับครับเป็นเรื่องที่ดีเลยครับ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยว
วันนี้ เราจะมาเริ่มท่าไหนกันก่อนดีคะ
So we try to do yoga activity together.
Pleasure.
Yeah.
อ่าฮะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอ่าเราในฐานะเจ้าบ้าน
ค่ะ
เราลองเริ่มต้นดูนะครับแล้วก็ลองดูซิว่าอ่าทางตะวันตกเขาเนี่ยเขามีความเข้าใจเรื่อง Yoga นะครับ
อืมค่ะ
อ่าผมว่าวันนี้ผมจะลองใช้ท่าสีดัดตนบางท่านะครับ
โอ้โห ฤาษีดัดตนคืออะไรเจ้า
นะครับลองดูครับแล้วก็ เขาอาจจะทำท่าตามผมหรือไม่เขาอาจจะ
ค่ะ
ใช้ท่าที่ดูแล้วมีคุณประโยชน์ใกล้เคียงกัน
อื
นะครับก็แล้วแต่ความถนัดของเขานะครับอย่างนี้ดีไหมครับ
ม
ครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะฮะนะครับนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราลองเราลองเริ่มต้นกันดูจากท่าแรกสิครับผมว่าวันนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
So you
ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเราทำอะไรอย่างอย่างที่ สังคมมันค่อนข้างจะวุ่นวาย
ค่ะใช่
ก็เกิดความเครียด ปวดเมื่อยนะครับบางครั้งความเครียดลงไปที่กระเพาะ
อื
นะครับ
ม
มันออกไปตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองดูครับนะครับของฤาษีดัดตนนะครับซึ่งจะต่างจาก Yoga นิดนึงนะครับแต่ว่าอยู่ในแนวทางเดียวกันนะครับเราลองดูนะครับเราเริ่มกันที่ท่าคลายเครียดสักนิดนึงก่อนนะครับ
อ่าอันนี้เหมาะเลยค่ะ <laughs> เราเป็นเราอาจจะเป็นนักเรียนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะโอ้ขออนุญาตอยู่ด้านนี้ก็แล้วกัน
ขอนั่งครับ นั่งลงนะครับวิธีการนั่งของฤาษีนะครับก็ต้องค่อยๆนั่งนะครับค่อยๆนั่งคล้ายๆ Yoga แหละครับต้องค่อยๆนั่งท่าไหนก็ได้ครับที่สบายๆแล้วค่อยๆนั่งลงครับครับนั่งลงครับ อืมนะฮะ นั่งลงนะครับเอามือเท้าพื้นไว้นะฮะให้ศูนย์ศูนย์ถ่วงของเราดีนะครับนั่งลงไปครับ อ่า นะครับ Yoga หรือว่าฤาษีดัดตนจะคล้ายกันก็คือต้องมีการกำหนดลมหายใจ นะครับ แต่เพื่อความสะดวกของท่านผู้ชมนะฮะ ที่จะให้ท่านผู้ชมทำง่ายขึ้นนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกังวลกับเรื่องของลมหายใจนะครับ เราค่อยๆ ตั้งสมาธินะครับ นะฮะสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆนะครับนะครับเสร็จแล้วเริ่มต้นในทางง่ายๆนะครับยกมือซ้ายขึ้นมาครับยกมือซ้ายขึ้นมานะครับ นะครับ เอาพาดไปหลังศีรษะครับ เบี่ยงไปหลังศีรษะใช้มือขวานะครับเอื้อมขึ้นมาจับข้อมือซ้ายครับ แล้วดึงครับ แล้วดึงดึงช้าๆครับดึงช้าๆดึงช้าๆเป็นไงครับคุณโอ
อืม
ครับว่ามันตึง
ตึงแล้ว
นะครับ ช้าๆนะครับอ่านะครับ
จับข้อมือนะคะ
ครับจับข้อมือแล้วดึงนะครับ
ดึงไปทางไหนคะ
ดึงมาครับดึงให้มันตึงครับอ่า ดึงไปทางขวาครับให้มันตึง นะครับเสร็จแล้วเราก็สลับมือครับ เราก็สลับมือ นะครับ แล้วก็ดึงให้มันตึงเช่นเดียวกันครับดึงตึงครับ
อืม ดึงไปในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ
ดึงไปครับ เอาเอามือซ้ายจับก็ต้องดึงไปทางซ้ายครับ ดึงนะครับเห็นไหมครับ อ่า
ท่านผู้ชมคะถ้าในกรณีคนไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแบบอ๋อนะคะ
อืมนะ
ไม่ใช้ได้เลยค่ะ
ค่อยๆกลับมาครับ กลับมาแล้วมาอยู่ในท่าเดิมครับโอ้ครับในท่าเดิมครับ อ่า คุณฟรังโก้มีไหมครับ Yoga ของชาวอิตาเลียนที่ คลายเครียด
So you have
มีท่าไหนบ้างครับ
you have the position for um, like a relax.
Uh, yeah, we uh, we You can try
อ่า
very basic one.
ครับ
อ๋อแบบถ้า
Just
อ่าลองดูครับ
ถ้าถ้าเบื้องต้นนะคะ
breathe in
ครับ
and hold your breath for a little bit.
อ่า
หายใจเข้านะคะ
ครับเขาใช้สมาธิครับของเขาใช้สมาธิครับนะครับให้เอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับ อ่าประสานกันครับนิ้วชี้กับนิ้วโป้งอย่างนี้นะครับเหมือนเหมือนเหมือนท่าวงแหวนครับน่าเห็นไหมครับ แล้วหายใจเข้าแรงๆครับ นะครับ พอหายใจจนสุดแล้วก็ให้หายใจออกครับ เห็นไหมครับ ในการหายใจเข้าเนี่ยดึงลมหายใจเข้าไปเนี่ยปอดจะเปิดพื้นที่ให้รับอากาศคือออกซิเจนนั่นเองนะครับ
อืมที่นี่วันนี้อากาศดีมากๆด้วยนะคะลมพัดเย็นสบายทีเดียว เล่น Yoga ริมแม่น้ำนี่ได้บรรยากาศดีจริงๆนะคะ
เห็นไหมครับคุณโอไม่ยากเลย ไม่ว่าของไทยไม่ว่าของอินเดียอะไรพวกหรือว่าชาวอิตาเลียนนำไปทำก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยครับนะฮะเอาละครับทีนี้เราลองมาดูท่าที่สองนะครับ คนทำงานในออฟฟิศคนทำงานออยู่ในชีวิตของเมืองนะครับมักจะปวดเมื่อยขาปวดเมื่อยเข่านะครับ
อืม ปวดเมื่อยหลังด้วยค่ะ
ปวดเมื่อยหลังนะครับนั่นนะครับเราลองดูนะครับเรายืดหลังตรงๆครับยืดหลังให้ตรงยืดตัวให้สุดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาจับฝ่าเท้ามาชนกันดู นะครับจับฝ่าเท้ามาชนกันดูครับ อ่านะครับ เมื่อจับฝ่าเท้ามาชนกันดูคุณโอดึงอีกเข้ามาเยอะๆครับเห็นเข้ามาเยอะๆครับ ครับ
เออคุณหมอขาเบื้องต้นอย่าเพิ่งเคี่ยวเข็นมากเลย
อ่านะครับ นะครับเสร็จแล้วเราเอาข้อศอกครับเอาข้อศอกนี้ตั้งขึ้นไปครับวาง วางที่ขาอ่าวางวางอยู่ระหว่างช่อง ที่ขาหนีบครับ นะตรงหัวเข่านะครับ ให้เกร็ง ท่อนขาขึ้นมา แล้วก็ดันข้อศอกลงไปครับแรงๆครับ อ่า เห็นไหมครับ แล้วนับหนึ่งถึงสิบ สำหรับท่านที่ยังไม่คุ้นนะครับให้นับแค่หนึ่งถึงห้าครับ นะครับมันจะเกร็งทั้งตัวเลยครับ เป็นไงครับคุณโอครับรู้สึกไหมครับว่าเราได้ออกแรง
ออกแรงกดข้อศอกลงไปที่ขาใช่ไหมคะ
อ่านะครับ ครับ อันนี้จะแก้ปวดหัวเข่านะครับ
เออโอ้ว่าน่าจะตึงมากขึ้นนะคะ
นะฮะ
หมอได้ถึงสิบไหมคะ
ครับ
ยังไม่ได้เริ่มนับเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะครับเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าหากว่ามีอาการปวดขาร่วมด้วยนะครับ มีอาการปวดขาร่วมด้วยนะครับให้วางเท้านะครับไขว้เป็นตัว X ครับ
ระหว่างนี้โอหายใจเข้าได้ไหมคะ
ได้
หรือหายใจออกได้ไหมคะ
ครับ อย่าหยุดหายใจนะครับ นะครับ
โอหายใจปกติได้นะคะ
เราต้องวางเท้าเป็นตัว X นะครับ
ค่ะ
แล้วทำท่าเช่นเดียวกันครับ ทำท่าเดิมครับ นะฮะ ทำท่าเดิมนะครับระหว่างที่เราเซตตัวนะครับ ให้ค่อยๆยกเท้าขึ้นมานะครับระหว่างที่เราเกร็งนะครับเอาฝ่าเท้าเนี่ยวางกับพื้นครับ นะฮะเอาฝ่าเท้าวางกับพื้นนะฮะใช้ใช้ฝ่าเท้าวางกับพื้นนะครับอ่าแล้ว standing on นะเสร็จแล้วใช้ข้อศอกนี่แหละครับ อยู่ในท่าไหว้ครับ เห็นไหมครับอย่าให้ฝ่าเท้าหลุดจากพื้นนะครับ ฝ่าเท้าต้องอยู่กับพื้น แล้วเกร็งเหมือนเดิมครับ อ่าฮะ นะครับ นับหนึ่งถึงสิบเช่นเดียวกันครับ อ่า อ่า เอาละครับ กลับมาอยู่ในท่าเดิมครับท่าเตรียมพร้อมครับ ครับที่นี่ของคุณฟรังโกเองเนี่ยชาวอิตาเลียนเขาทำยังไงครับสำหรับคนที่นิยมเล่น Yoga และจะแก้ปัญหาเรื่องปวดเข่าได้ยังไงครับ
Well,
Okay, so yeah.
I myself cannot do much to show you uh, because I have a problem with my knee, but I have something to show you how to extend this and kind of relax this part of the muscle.
อืม
This is very often
พอดี พอดีคุณฟรังโก้เขามีปัญหาเรื่องหัวเข่านิดนึงอะนะคะเพราะว่า
with everybody.
อืม
วิ่งเยอะไปหน่อย
อ๋อค่ะ
ก็คือว่าก็เลยจะเป็นท่าที่ว่าเราสามารถที่จะดึงกล้ามเนื้อตรงเนี้ยให้ตึงหน่อยเพื่อที่จะทำให้ตรงเนี้ยไม่ค่อยปวดเมื่อเพราะมันจะไปถึงข้างหลังเหมือน
อื
อาจจะ
ม
อืม
ยากง่ายนิดนึงคุณหนูลองทำตามดู
ค่ะ
เอาละครับ
นะคะ
อ่า อ่าต้องเหยียดขาก่อน
Okay, this leg, put it here next to the knee.
นะครับ แล้วก็
ค่ะ
ยกขาข้ามมา
แล้วอันนี้
นะครับ
อ๋อ
ก็พับเข้าไป
ใช่ค่ะ
นะครับพับขาเข้าไป
ค่ะ
And then we try.
นะครับ
แล้วก็ ลองข้างนี้
We go up like this and we turn around
ค่ะ
อ่า
try to
เราก็จะ
this end from this side.
เอามือข้างนี้เข้าไปด้านนี้
โอ้โห
ครับ
ข้างหลังแต่ถ้าสมมติไม่ได้ปุ๊บเนี่ยก็จะเอามือวางแค่พาดตรงนี้เฉยๆก็ได้
อ่า ต้องตรง นะ
สงสัยโอจะไม่รอดแล้วค่ะ
แล้วเราก็เอามือดันมาข้างนี้นะครับ นะฮะ
สงสัยจะได้แค่นี้แหละค่ะคุณฟังก็แขนยาวมากเลยค่ะ
หน้าหันไป
อืม
ข้างหน้าค่ะคุณโอ
โอ้โห
ได้ไหมได้ไหม
เออโอ้ว่าถ้ามากกว่านี้ คงจะไม่รอดแล้ว
ประมาณนี้ค่ะก็จะมา หน้าเดิม
อ่า
แต่มากปกติ Yoga เขาจะข้างนี้และข้างนี้ต้องซ้ายขวาเท่า
อืม
ครับ ก็
We do it in both sides.
เข้าใจอย่างเดียวกับเรานะครับคือตำข้างซ้ายต้องกลับมาข้างขวา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนะฮะ
So we
ข้างขวาต้อง
อ่านะครับ
อ่างั้นเราต้องทำให้เท่า
ครับ
ทำแล้ว
ให้เท่ากันใช่ไหมคะ
ครับนะฮะ นะฮะ อ่าเดี๋ยวก่อนผมก็ทำผิดเนาะลืมเนาะ <laughs> เอาละครับอ่าเหมือนกัน นะครับถ้าท่านผู้ฟังไอ้ท่านผู้ทำไม่ได้นะครับให้ทำแค่นี้ครับ เอามือดึงขึ้นมาครับ นะฮะเอามือเนี่ยแตะหัวเข่า นะครับแค่นี้ก็ยากสำหรับผู้ฝึกหัดนะครับ
ใช่ค่ะ
เออ
อันนี้โอ้ยืนยันว่ายาก
ถ้าไม่ได้จริงๆอย่าไปฝืนนะคะ
เออ
เพราะว่าเพราะว่าเส้นจะจะ
ครับ
อ
โดน
ื
ปวดเส้น
ม
ถ้าไม่ได้ให้ดึงครับ
อ๋อ
คืออย่างนี้ท่าน
ให้ดึงแค่นี้ครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ให้ดึงแค่นี้ครับนะครับหรือว่าดึงด้านนี้ก็ได้ครับ นะฮะลองยกแรงครับแล้วมันจะยืดออกมาเอง
อืม
ค่ะ
เส้นเนี่ยฮะฮะ
บางคนถ้าถ้าถ้าไม่ได้จริงๆแล้วไปฝืนเนี่ย
ครับ
ไม่ไหวเลยค่ะปวดเส้นยึด
อ่า
อื
อ๋อ
มค่ะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องดู ศักยภาพของตัวเองด้วยนะคะยิ่งถ้า ถ้าเกิดว่าหัดใหม่ๆนะคะอย่างโอ๋เนี่ยเพิ่งมาเริ่มหัดเล่นนะคะก็รู้สึกว่าโอ้โหตึงมากค่ะเพราะฉะนั้นทำเท่าที่ร่างกายของเราจะสามารถทำได้นะคะอย่าไปฝืนเลยค่ะเพราะว่าอันนี้จะไม่ดีกับสุขภาพนะคะ โอ้โหแค่ท่าแค่เล่น Yoga ท่าเบสิกง่ายๆแค่นี้สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอย่างโอนะคะก็ตึงไปหมดแล้วไม่ไหวเลยละค่ะสงสัยต้องพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมก็คงจะได้เรียนรู้เคล็ดลับวิธีการเล่น Yoga ท่าง่ายๆคลายเครียดนะคะรักษาอาการนิดๆหน่อยๆไปบ้างแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอใบไม้คุณฟังโก้และก็คุณนิกกี้มากนะคะที่วันนี้มาแลกเปลี่ยนท่าทางการเล่น
อืมครับ
Yoga ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ท่านผู้ชมคะแต่ว่าแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านยังไม่ได้จากไปไหนนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะโอนะคะจะพาแขกรับเชิญทั้งสามท่านไปเที่ยวตลาดร่มหุบทำไมเขาถึงเรียกว่าตลาดร่มหุบท่านผู้ชมอย่าพลาดชมนะคะต้องติดตามกันให้ได้แต่เวลาของรายการสายใยไทยหมดลงแล้วโอพร้อมด้วยแขกรับเชิญทุกท่านและทีมงานต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ